สวัสดีครับ นำท่านมาชมเหรียญของ หลวงพ่อกิตติศักดิ์กิติสาโรนะครับณวัดป่าบ้านหนองหลุบ นะ ตำบลแดงใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ สร้างไว้เมื่อปี 2555 นะครับ ประมาณนี้นะฮะเพราะว่า ในใบเปอร์ชัวนั้นการสั่งจองเมื่อ ปี 2555 นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหันข้างนะครับ กำกับไว้ว่าพระอาจารย์นะฮะไม่ใช่หลวงพ่อพระอาจารย์กิตติศักดิ์กิติสาโร นะ รูปทรงนั้นคล้ายเหรียญของพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะฮะ หันข้างเหมือนกันนะครับ องค์นี้เป็น เนื้อทองฝาบาทนะครับ มีเนื้อทองฝาบาทเนื้ออัลปาก้า นะฮะแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ อันนี้เป็น เหรียญกรรมการนะครับองค์ที่61นะฮะ อยู่กำกับไว้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้จะ มี อัฐบริขารนะครับนี่ฮะ เป็นอัฐบริขารนี่ฮะกกก็คือกรรมการนะฮะ61ก็คือตอกโค้ดไว้นะฮะ การสร้างเหรียญรุ่นนี้มี 19,999 องค์นะครับ นะฮะ อันนี้ใหม่ๆเลยนะครับเป็น เหรียญ รุ่นเศรษฐีนะฮะนี่ฮะกำกับไว้ที่ ด้านบนของ อัฐบริขารนะฮะ นำมาให้ชมกันครับเป็นเหรียญกรรมการเหรียญที่61อันนี้ยังไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะฮะเนื้อทองฝาบาทรุ่นนี้นะมาดูกล่องกันนะฮะนี่ฮะกล่อง นี่ฮะฝากล่องนะครับ หลวงพ่อกิตติศักดิ์กิติสาโรนะฮะเหรียญเศรษฐี นะครับวัดป่า หนองหลุบนะ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะ มาอย่างนี้เลยนะครับนี่มีด้ายสายสิญจน์พร้อมนะฮะ นะออกจากวัดอย่างนี้เลยฮะ อันนี้ก็ใส่ถุงมานะครับ เฉพาะออกจากวัดนะฮะเหรียญนี้ก็มูลค่า 1,000 บาทนะครับการสั่งจอง นะฮะ ดูด้านข้างนะครับเหรียญด้านข้างนะครับ เป็นเหรียญหนานะครับ ทองฝาบาทนะครับ เป็นพระเกจิอาจารย์ของขอนแก่นนะครับที่ ได้รับการ นับถือนะศรัทธานับถือเป็นจำนวนมากนะครับของชาวจังหวัดขอนแก่น เหรียญท่านก็มีหลายรุ่นนะฮะหลายรุ่นหลายแบบหลายขนาดนะครับ นะแต่วันนี้นำเหรียญ หันข้าง รุ่นเหรียญเศรษฐีมาให้ชมกันครับนะฮะ แกะกล่องกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ